ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับ ใครไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูมานานแล้วไม่กดนะฮะใจร้ายมากๆเลยนะฮะดู trick แล้วยังไม่กดให้กันอีก อย่าลืมนะครับ กดให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการเล่นนาคอสนะครับในสายรูนอีกสายหนึ่งที่ผมยังไม่น่าจะเคยได้สอนใน YouTube นะครับน่าสอนแค่ใน stream ไลฟ์สดนะครับสายนี้จะเป็นสาย Onslaught 6นะครับ Awake 4 ดูเลือด3 Spirit 7 แล้วก็ Dragon Claw 10นะครับซึ่งสายนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสมดุลที่สุดแล้วนะครับในสายที่ผมเคยสอนมาไม่ว่าจะเป็น Rate 10 S River 7 Spirit 3 Dragon Claw 10 หรือว่า Awake 10 ก็ตามนะครับสายนี้จะเป็นสายที่เรียกได้ว่าทำ damage ต้นเกมได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็จบ damage ได้ค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรไม่ต้องพึ่งของเยอะมากนะครับ ก็จะเห็นว่าผมกระโดดก่อนที่ creep จะเกิดนะครับที่ผมกระโดดก่อน creep จะเกิดเนี่ยเพราะ skill 2นาคอสเนี่ยเวลาเรากระโดดปุ๊บเข้าไปนะครับเวลานาคอสกระโดดปุ๊บมันจะให้ buff มา buff หนึ่งนะครับ buff ตีไกลนะครับแล้วก็ passive ของนาคอสคือหลังจากที่มันใช้ skill เนี่ยนะครับมันจะโจมตีเร็วขึ้นนะครับมันจะโจมตีเร็วขึ้นเป็นเวลากี่วิจำไม่ได้แหละแต่ว่าผมนับก็ประมาณ 3-4 ฮิตประมาณเนี่ย1 2 3 4 จะเห็นว่าสีม่วงๆเห็นสีม่วงๆเวลาเราใช้ skill นะครับมันจะมีสีม่วงๆอยู่นะครับเวลาตีปุ๊บเนี่ยเห็นไหมไอ้สีม่วงๆนั่นแหละนะครับคือเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับทุกครั้งที่เราใช้ skill เราจะตีเร็วนะครับเพราะงั้นการเล่นนาคอสพยายามเล่นแบบ ใช้ skill 1ทีตี1ครั้งใช้ skill 1ทีตี1ครั้งอะไรประมาณนี้หรือใช้ skill 1ทีตี2ตี3ครั้งก็ได้นะครับการเล่นนาคอสทำตามผมเลยก็ได้คือจบ buff ไป buff จบ buff ไป buff นะครับจังหวะเมื่อกี้ผมฟาร์มฟ้าเสร็จปุ๊บผมพยายามไป invade red มันแต่ว่าเขามากันได้นะครับเราก็เลยแบบถอยกลับมา buff เรานะครับถ้าเขากันไม่ได้เราก็จะได้ขโมย buff เขาแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับนาคอสสายนี้นะครับเป็นสายที่เรียกได้ว่าป่วนนะครับป่วนแบบป่วนจัดๆเลยนะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือข้อดีของมันก็มีก็คือถ้าเราได้เวทต้นเกมเนี่ยป่าเขาจะเสียศูนย์ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเวทไม่ได้นะครับข้อเสียก็คือเราจะเสีย timing ในการฟาร์ม creep ตัวเล็กในการฟาร์ม buff ใหญ่ๆนะครับแล้วจะทำให้เงินของเราเนี่ยตามเขานะครับเพราะงั้นการจะเวทเนี่ยให้ดู2อย่างเป็นหลักนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือเลนที่เราตี buff ฟ้าแล้วจะไปจบไอ้ข้างบน buff แดงของมันเนี่ยเป็นเลนอะไรถ้าเป็นเลน Dark Slayer นะครับมีโอกาสที่จะเวทได้มากนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มจาก blue นะครับ2ครับการที่จะเข้าไป invade buff มันแบบที่ผมทำเมื่อกี้ควรดูว่า support ของเขาโผล่ตรงไหนนะครับถ้า support เขา สมมุติว่าเราเป็นเลน Dark Slayer ไหมพับ support โผล่ล่างตรงข้างบนมี offlane โผล่กลางโผล่อะไรเงี้ยเวทสบายมาก แต่ว่าจังหวะเมื่อกี้เนี่ย offlane เขาไม่โผล่นะครับแล้วก็กลางเคลียร์ creep เสร็จเขาก็เดินมาเช็ค buff นะครับเราก็เลยต้องยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกันนะฮะจาก buff ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็มีจังหวะนะครับผมบอกเลยว่าฟาร์มไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็มีจังหวะให้เราเข้าไปเวทนะครับ ค่อยๆฟาร์มค่อยๆเดินค่อยๆเติมเกมไปนะครับสำหรับตัวของนาคอสเป็นตัวละครที่เคลื่อนที่เร็วอยู่แล้วนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับวงเล็บหลังจากดูคลิปจบนะครับเผื่อแบบบางคนถามเลยดูคลิปยังไม่จบเลยเนี่ยผมก็กลัวว่าผมจะสอนไปแล้วแล้วคุณยังดูไม่จบนะครับใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับเนี่ยฟาร์ม creep เสร็จปุ๊บพยายามไป tag wave creep ครับ tag wave creep ป่วนเขาหรือว่าจะไปขโมย buff แดงนะครับเนี่ยจังหวะนี้ได้ฆ่าปุ๊บอ่ะเราก็ไปเช็ค buff แดงด้วยความหวังอันริบหรี่นะฮะแต่พอเจอ buff แดงก็เข้าแล้วก็เวทต่อได้เลยนะครับเพราะว่าป่าของเขาน่าจะไปเมื่อกี้เห็นป่าเขาแวบๆอยู่ข้างล่างมั้งถ้ามองไม่ผิดนะครับเราก็จะมาเวทนะครับป่วนป่าไปเยอะๆนะครับให้เขาเนี่ยพอกลับมาฟาร์ม buff แล้วไม่มี buff ให้เล่นนะครับคัด creep หลังป้อมตรงนี้ทำให้เพื่อนของเราเนี่ยสามารถเข้าป้อมไปตีป้อมได้แบบไม่ต้องมี creep มารบกวนใจนะครับถ้าเพื่อนเราเป็นโอเมนเนี่ยเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเผลอๆป้อมนี้แตกไปเลยนะถ้าเพื่อนเป็นโอเมนนะครับ จังหวะโดนล็อกถ้าเรายืนอยู่ใกล้อย่างเนี้ยอาจจะไม่โดนนะเนี่ยไปยืนหลบอยู่นะฮะตรงขอบมุมบางทีก็ไม่โดนนะครับตรงเป็นสีเหลืองนะครับถ้าไม่ใช่สีแดงก็โอกาสโดนก็มีน้อยอยู่นะ แล้วก็หลังจากที่เวทเสร็จบวกเสร็จอะไรก็พยายามกลับไปฟาร์มนะครับสำหรับสายนี้นะครับเราใส่ดูดเลือดมา3เม็ดนะครับสายนี้เราใส่ดูดเลือดมา3เม็ดเพราะงั้นเนี่ยการดูดเลือดของเราเนี่ยเลือดเฉยเลยการดูดเลือดของเราเนี่ยมันจะไม่เท่ากับการดูดเลือดของสายพวกแบบใส่ดูดเลือดมัน7เม็ดนะครับเพราะงั้นเราต้องฟาร์ม creep หลายๆชุดหน่อยนะครับในการรีเลือดขึ้นมานะครับ จริงๆผมกะจะทำ2คลิปติดนะแต่ว่าเวลามันมีน้อยขอเป็นคลิปเดียวแล้วกันนะเดี๋ยวแปะไว้คลิปหน้านะครับสำหรับนาคอสแบบ2คลิปเต็มแบบจุใจนะฮะ การทำ combo ของนาคอสคือพุ่ง2ใช้ skill 1ฟัน1ทีแล้วเปิด ulti นะครับอันนี้คือ combo 1เซตนะครับแต่เมื่อกี้ผมฟันไปก่อนกด skill 2มือไวไปหน่อยนะครับ combo เซตหนึ่งง่ายๆตามเมื่อกี้เลยนะครับ2 1ฟัน ulti แล้วก็ออกนะครับคือ combo ที่ safe ที่สุดนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เอา Devil Awakening มาด้วยนะครับสาเหตุที่ไม่เอา Devil Awakening มาเพราะผมหวังว่าผมอาจจะตายในช่วงต้นเกมแล้วผมเป็นคนที่ไม่อยากรอเกิดนะครับผมชอบกดเกิดมากกว่านะครับผมก็เลยเอามา Devil Awakening ก็เป็นพลังแฝงที่ดีที่สุดสำหรับนาคอสนะครับแต่ว่าผมไม่ใช้เพราะว่าผมขี้เกียจไปเสี่ยงนะครับถ้าใครเอา Devil Awakening มา combo จะต่างออกไปนะครับ combo ของ Devil Awakening เนี่ยถ้ามี Devil ปุ๊บเนี่ยเราจะกด 2 1 1 ตี ulti แล้วก็เวลาเรา ulti เนี่ยนะครับ cooldown skill 1 skill 2จะกลับมาแล้วเราจะสามารถใช้ 2 1 1 แล้วก็ถอยไปได้นะครับมันจะต่างกับ combo ของ พลังแฝงที่เราเอาเป็น เขาเรียกอะไร Endless Circle มานะครับหรือว่าตายเกิดเพราะที่เราเอาตายเกิดอันนี้มาเนี่ยเพราะว่า เราใช้ combo 2 1 ตี ulti เพราะว่ามันแบบไม่ได้ลด cooldown skill 1 skill 2นะครับมันก็เลยเป็นแบบนั้นไปเนาะ Devil Awakening อ่ะดีสุดสำหรับนาคอสจริงๆแต่ว่าผมไม่ถนัดนะครับไม่ชอบก็เลยเอาเป็นสายนี้ถ้าใครถนัดก็เป็นสาย Devil แหละนะครับจะพิ้วกว่านี้นิดนึง เข้าไปฟันหนึ่งทีเปิด ulti แล้วก็ถอยนะครับ บางจังหวะนาคอสไม่ควรเข้าไปเปิด ulti ด้วยซ้ำนะครับเช่นจังหวะที่แบบ late game แล้วแบบเนี้ยนะครับแล้วอีกทีมมีพวก burst damage หนักๆเจ็บๆเลยแล้วแบบเข้าไป 2 1 ฟัน ulti ปุ๊บเราตายคาวงเลยนะครับผมรับประกันความตายครับตายคาวงแน่นอนเพราะงั้นเวลาใช้ ulti นาคอสก็ระวังด้วยในช่วง late game นะครับนาคอสเป็นฮีโร่ที่เก่งต้นเกมกลางเกมนะครับส่วน late game ก็ตัวใครตัวมันเนี่ย ตัวใครตัวมันนะ late game อย่ามายุ่งกับผมนะครับแยกดันก็พอนะครับตัวนาคอสในตอน late game 2 1 ฟัน ulti กด punish ด้วยก็ได้นะทำให้เขา slow นะครับ แล้วก็ถ้าเจอในส่วนของอันเลนนะครับเราสามารถที่จะรอให้อันเลนเนี่ยเวลาใกล้หมดตอนมันสิงร่างเงาละเวลาใกล้หมดปุ๊บเราสามารถใช้ skill หนีได้นะครับถ้าเราใช้ skill ถูกจังหวะเนี่ยเราก็จะไม่โดน damage นะครับถูกแบบถูกเลยอ่ะนะครับ เราก็จะไม่โดน damage เช่นเดียวกันกับ Elandorr นะครับเราสามารถใช้ผีเสื้อหลบออกจาก ulti ของอันเลนได้โดยที่ไม่โดน damage แล้วก็อันเลนไม่ตามเรามาด้วยได้นะครับซึ่งใครอยากดูนะครับว่ามันหลบยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับมีหลายคนมากเลยบอกว่าพี่มันทำไม่ได้หรอกครับ Elandorr มันจะไปหลบ ulti อันเลนยังไงหลบได้มันก็โดน damage ผมหลบได้โดยที่ไม่โดน damage ด้วยนะครับ <laughs> เห็นหลายคนเถียงกันมาเยอะมากนะครับคือจริงๆอ่ะการที่จะหลบโดยไม่โดน damage เราต้องเล่นมันอย่างช่ำชองจริงๆเราถึงจะทำได้นะครับสำหรับคนที่กดหลบไม่ได้เพราะจังหวะยังเป๊ะไม่พอแค่นั้นเองนะครับแต่มันหลบได้นะครับสำหรับ ulti ของอันเลนนะครับ แต่จังหวะต้องแบบเหมือนกับลงล็อกแหละ มันไม่ใช่จังหวะแบบ1วิมันเป็นจังหวะประมาณ 0.5 วิประมาณนั้นนะครับต้องแบบคำนวณดีๆถึงจะหลบได้นะ ตอนเล่นนาคอสก็พยายามไล่ฟันไล่แยกดันไปอะครับตัวละครของเราเวทป่าแยกดันพังป่าเขาก็เป็นจุดเด่นของนาคอสแหละนะครับ นี่ฮะพุ่งไปฟันหนึ่งทีโป๊ะเรียบร้อยนะครับ2 1 ฟันกด punish หรือว่า2 1 ฟัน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 แล้วกด1ออกนะครับก็ได้เหมือนกันเนาะ นาคอสถ้าจะเอาคองหรือว่าเอา Dark Slayer นะครับผมแนะนำให้ไปเอาในเวลาที่เราเนี่ย มีโอมิอาร์มแล้วนะครับเราจะได้แบบมีดูดเลือดเยอะนะครับก็จะเป็นดูดเลือดจากดาบแดงแล้วก็ดูดเลือดจากในส่วนของโอมิอาร์มนะครับแล้วก็ดูดเลือดจากรูนด้วยมันจะทำให้เราเนี่ยตี Dark Slayer แล้วก็ไม่โดน Dark Slayer ตบตายในระหว่างที่กำลังจะตีนะครับ สำหรับคนที่มองว่าเฮ้ยพี่ผมลาก skill 1ไม่สุดก็สามารถสลับ skill 1ไปอยู่ที่ skill 2แล้ว skill 2อยู่ที่ skill 1ได้นะครับมันก็จะลากไปสุดจอนะครับแต่ถามว่าทำไมพี่ไม่ทำอ่ะพี่แนะนำผมก็ผมไม่ชอบแบบนั้น นะครับก็ผมไม่ชอบแบบนั้นแหละแต่มันมีวิธีทำให้ไม่โดนอะไรแบบนั้นได้นะครับ เวลาเข้าของเราเนี่ยพยายามเข้าเข้าออกออกตอดไปอะนะครับไม่ต้องแบบเร่ง damage สุดก็ได้หรือไม่ต้องคิดว่าตัวเราเป็นตัวที่ burst damage ที่แรงที่สุดในเกมแบบนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเรามันไม่ใช่ นะครับตัวเรามันเป็นตัวเปิดจังหวะแล้วถ้าฉวยโอกาสได้ฆ่ามันก็ดีนะครับแต่ว่า ถ้าเปิดจังหวะแล้วมันต่อไม่ได้อะก็อย่าฝืนนะครับมันเป็นตัวที่ถ้าฝืนนิดเดียวอะตายเลยนะครับถ้าเราฝืนแบบ อยากตีอีกสักฮิต2ฮิตอะไรเงี้ยอาจจะโดนแบบสวนทีเดียวตายได้เลยนะครับ พยายามไล่ฟันไล่ถอยไล่ฟันไล่ถอยไปนะครับสำหรับตัวของน้องนาครอสนะฮะ แยกดันแยกฟันแยกดันแยกฟันไปนะครับ คือจังหวะ fight อ่ะจริงๆจังหวะ fight ใหญ่ๆตอน late game เราไม่จำเป็นต้องเข้าร่วม fight ก็ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งถ้าเราเข้าร่วม fight เราอาจจะแห้งเองก็ได้นะครับ แบบเข้าร่วม fight แต่เรา damage ก็กระจิตเดียวนะครับเลือดก็กระจิตเดียวเข้าไปเปิดปุ๊บตายเองอะไรเงี้ยแบบไปแยกดันดีกว่าให้เขาแบบให้เขาอยู่แยกกันให้เขาแบบมากันป้อมคนหนึ่งแล้วกลายเป็น fight 4-5 เราค่อยเข้าไปบวกไปช่วยเพื่อนก็ดีกว่านะครับถ้าแบบนั้นนะครับ ก็จริงๆผมสอนไปเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการเข้าไปเวทป่านะครับมองยังไงว่าเวทป่ายังไงนะครับแล้วก็วิธีการทำ combo นะครับของนาคอสนะครับแล้วยังขาดอะไรอีกวะยังขาดอะไรอีกไอ้กระโดดติดขื่อนี่ไม่ต้องทำตามนะ <laughs> แล้วยังขาดอะไรอีกก็ผมคิดว่าน่าจะครบแล้วนะใครมีคำถามอะไรก็สงสัยหรืองงงวยตรงตัวอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับตัวละครที่นาคอสแพ้ทางทุกตัวที่มี damage แรงนะครับ ตัวละครที่นาคอสชนะทางนะครับมูราดนะครับถามว่าทำไมชนะมูราดเพราะมูราดมันต้องพุ่งไปพุ่งมานะครับกลับร่างเงาพอมูราดใช้ skill ครบแล้วมันกลับร่างเงาเนี่ยก็คือจังหวะที่เราจะฆ่ามันได้นะครับ จังหวะห้าวของเราเนี่ยถามว่าควรเข้าไหมจริงๆมันก็ไม่ควรแต่ว่าเรามีตายเกิดจะไม่ให้เราใช้เลยเหรอนะฮะก็ใช้ตายเกิดบ้างฮะเดี๋ยวข้างบ้านสงสัยนะฮะ Dark Slayer หรือว่าส่วนของมังกรเนี่ยควรที่จะปล่อยนะครับแต่ว่าหลายคนถ้าดูคลิปผมมาบ่อยๆเดี๋ยวก็คงจะรู้แล้วว่าถ้าผมแบก rank คนดูแล้วเกมมันนำมากๆแบบเกมนี้นะครับผมก็จะไม่ปล่อยมังกรนะครับไม่งั้นทีมเขาอาจจะกดยอมแพ้นะครับผมไม่ค่อยชอบให้อีกทีมกดยอมแพ้ก็เลยไม่ปล่อยมังกรนั่นเองนะครับ <coughs> หาโอ้พี่อ้างอะพี่ลองไปดูได้นะครับใน Facebook Live นะครับ Jayop นะครับใครอยากมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ จริงๆจังหวะนี้ก็พุ่งไปตีป้อมก็ป้อมแตกแล้วนะฮะแต่ว่าด้วยความที่อยากเล่นแหละนะครับมันคงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับเพิ่งเข้ามาดูหรือว่าเข้ามาดูทุกวันนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะเป็นคลิปอะไรคลิปต่อไปก็ ฝากติดตามกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไงวันนี้เนี่ย ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณคนดูทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูจนจบนะครับ จะเป็นคลิปอะไรคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ ขอกันมาได้นะครับ ขาดตกบกพร่องไงคอมเมนต์บอกมาได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แหละ แต่บางทีไม่ได้ตอบนะครับ เพราะทั้งทำคลิปตัดคลิปอะไรพวกนี้มันอาจจะเยอะแล้วก็ไม่มีเวลามาตอบเลยนะครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันจ้า